งานเข้าจริงๆ ครับนี่ งานเข้า <laughs> ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องรอแมคโครครับ แมคโครน่าจะมาช่วงบ่าย ก็นี่ครับ ล้อหน้าตกมาก่อนครับตอนแรก แล้วก็ถอยไม่ขึ้น กับงานปรับเกรดคันคลองครับนี่ นี่ดินเละข้างล่าง ดินเปียก โอ้ คันคลองเส้นนี้เราจะใส่หินคลุก ตรงที่หรั่งเกรเดอร์เอาแมคโครมาลอกครับ คลองนี้ นู่ เอียงกระเทเร่อยู่นี่แหละครับ ก็ช่วงบ่ายนู่นเลยครับ แมคโครจะมา นี่ก็ประมาณ 10 โมงครึ่ง เกือบ 11 โมงแล้ว ก็วันนี้อยู่กับเกรดเดอร์ 140 H ครับ เมื่อวานอยู่กับ 140G ก็ดึงดินขึ้นมาครับ นู่ ก็กดสไลด์ตัวเองขึ้นก็ไม่ขึ้นครับ ก็ยิ่งแต่ไหลลงไหลลง คลองตัวนี้ก็ลึก 3 เมตร 50 ครับนี่ เอาลงเลยดีไหม เย่ <laughs> เดี๋ยวเจ้านาย เดี๋ยวเถ้าแก่ก็ว่าเราทำคอนเทนต์อีกครับ เถ้าแก่ก็ว่า เอ๊ะ ไม่ใช่พี่ลงไปทำคอนเทนต์บ่ เดี๋ยวเถ้าแก่แซวอีกครับ นี่ ไม่ได้ทำคอนเทนต์แล้วครับ พลาดเอง เอาเข้าร่มก่อน ป้าเบื่อยก็เตรียมรถบดแล้วครับ ป้าเบื่อย รอแมคโครต่อไป แมคโครโมไงแบ้หน่อยตา <laughs> แบ้แต่ก็ได้ <laughs> ត្រោះវាដីភក់ដេញត្រោះ ត្រេះរឹង เอา รอแมคโครต่อไปครับ นี่ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ